สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RGspider นะครับพบกับผมนะครับ Rango ผู้ที่จะพาทุกคนนะครับไปดูแมงมุมกันนะครับวันนี้ นะฮะวันนี้นะครับผมได้จัดตู้นะฮะให้แมงมุมทารันทูล่าอีกหนึ่งตัวนะครับผมหลังจากคลิปนู้นนะฮะที่เราลงไปคือเจ้าบาฟูรี่นะครับวันนี้นะฮะก็จะมา จัดตู้อันนี้นะครับ ไม่ใช่จัดตู้สิจัดเสร็จแล้วนะครับก็คือจะเอาทารันทูล่านะฮะมาใส่ในตู้นี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะเอาชนิดไหนใส่อันนี้นะครับโอเคตอนนี้ก็ได้อยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ ดูสิมันมี2กล่องนะครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าแมงมุมนะครับสายพันธุ์เดียวกันนะครับผมแต่แตกต่างกัน แล้วมันแตกต่างกันยังไงวะมันสายพันธุ์เดียวกันเดี๋ยวมาดูกันฮะ เปิดก่อนเลยนะครับ ต้องอธิบายตั้งแต่ตัวนี้ก่อน โอเคนะ ตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า Nicaragua Curly Hair นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เปิดให้ดู เปิดช้าๆ ตัวนี้ก็ Curly Hair เหมือนกันนะครับผมอ้าวถ้ามันมี2ตัว มันสายพันธุ์เดียวกันก็จริงนะครับผมแต่มันตัวนี้จะเรียกว่าHonduras Curly Hair ส่วนตัวนี้จะเรียกว่า Nicaragua Curly Hair นะครับอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในตระกูลของ Brachypelma Brachypelma ตระกูลไหนวะ Brachypelma ก็คือตระกูลของพวกเม็กซิโกอะไรพวกนี้นั่นก็ชื่อเดิมของมันนะครับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ผมออกเสียงมันออกเสียงยากเดี๋ยวผมค่อยขึ้นให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าชื่อปัจจุบันของมันเรียกว่าอะไรนะครับโดยทั่วไปนะเขาจะเรียกว่า Curly Hair Tarantula นะครับผมแต่มันเนี่ยมันจะมีอยู่2ฟอร์มนะครับผมก็คือตัวเนี้ยเป็น Honduras นะฮะ Honduras Curly Hair นะครับผมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเป็นเลยวะนี่ฮะ นี่คือ Honduras Curly Hair นะครับและก็ ตัวนี้นะครับก็คือ Nicaragua Curly Hair นะครับเป็นแมงมุมจากทวีปอเมริกานะครับอเมริกากลางนะครับซึ่งสามารถพบเจอพวกมันได้ที่ประเทศ อะไรบ้างนะครับก็จะมี แน่นอนนะครับนิคารากัวฮอนดูรัสคอสตาริกานะครับผมแต่มันจริงๆมันคือสายพันธุ์เดียวกันนะครับผม เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอกได้ไปดูหลายๆคลิปถามพี่คนนู้นคนนี้ทีที่เขาเลี้ยงมาก่อนว่ามันตกลงมันยังไงกันไอ้เจ้า2ชนิดนี้นะครับคือมันคือยังเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับในพวกฝรั่งที่เขาเลี้ยงกันนะครับคือมันยังเป็น เขายังเถียงกันเลยว่าไอ้เจ้าสองสายพันธุ์เนี่ยคือมันผสมข้ามสายพันธุ์นะครับจะมีอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่มันจะมีอยู่ฟอร์มหนึ่งนะที่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่แท้จริงนะครับแต่ข้อมูลเนี่ยคือเป็น เขาคุยกันนะครับคือเขาคุยกันในกลุ่มแมงมุมนะครับข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับผมก็อ่านแล้วก็เคยอ่านผ่านๆมาก็มาบอกให้ฟังกันนะครับผม ซึ่งมันสวยทั้งสองแบบเลยผมว่านะคือมันต่างกันยังไงโอเคเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นข้างบนนะฮะ โอเคนะฮะกล่องทางซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็น Honduras Curly Hair ส่วนกล่องทางด้านขวามือของผมนะครับก็จะเป็น Nicaragua Curly Hair นะครับต่างกันยังไงนะฮะตรงคือเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะสองชนิดนี้คือมัน ยังไงวะขนหลักๆเลยคือขนนะฮะขนของเจ้าสองชนิดเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับโดยรวมไอ้เจ้า นิคารากัวนะฮะนิคารากัวจะมีขนที่เยอะกว่านะครับผม และก็ไอ้เจ้า ฮอนดูรัสเนี่ย ขนจะน้อยกว่านะครับแต่ลักษณะขนของมันคือจะเป็นบรอนเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างแหละนะครับและก็ฮอนดูรัสเนี่ย ผิวของมันจะออกดำๆเยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนนิคารากัวเนี่ยขนจะออกสีขาว นะคือ มันรู้เลยแหละว่ามันอ่ะคนละฟอร์มกันคือมันก็ไม่ได้คล้ายกันนะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยขนเยอะกว่าแค่นั้นพอนะฮะคือสังเกตง่ายๆส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ฮอนดูรัสเนี่ยขนจะน้อยกว่าจะไม่หยิกเท่าไอ้ตัวนี้นะฮะ นะครับนี่ก็คือเจ้า curly hair ของเรานะครับแต่มาดูให้มันติดกันดีกว่าจะได้ดูง่ายหน้ามันอยู่ยังไง นี่นะฮะผม ส่วนตัวนี้ของผมนะเจ้าไอ้ฮอนดูรัสเนี่ยจะตัวโตกว่านะครับเพราะผมเลี้ยงมันนานกว่านะครับตัวนี้นะก็เพิ่งเอามาได้ประมาณ2 ปีกว่านะครับก็ตอนเล็กๆมีคนเลี้ยงเข้ามาแล้วผมก็ขอซื้อเขาต่อมานะครับผม ซึ่งเป็น สายพันธุ์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาทารันทูล่าสักตัวนะฮะมาเลี้ยงนะครับผม ไอ้2ตัวนี้นิสัยดีนะครับมีขนคันไหมมีแน่นอนนะครับแต่ไม่ค่อยจะเตะสักเท่าไหร่นะผมว่าไม่เหมือนไอ้พวกเม็กซิกันพวก Brachypelma หลักๆพวกนัวมันจะชอบเตะบ่อยมากนะครับผมแต่พวก เนี่ยนะฮะไม่ค่อยเตะนะนิสัยดีด้วยไม่ค่อยก้าวร้าวเลยครับไม่ดุเลยก็แล้วกันนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับแต่ก็ต้องการความชื้นสักหน่อยนะครับพวกนี้นะฮะความชื้นมัน 70-80% โอเคเลยสำหรับพวกมันนะครับผม ซึ่ง ที่ผมพามาดูเนี่ยคือผมอ่านในอินเทอร์เน็ตหลายรอบมากนะครับว่ามัน ต่างกันยังไงวะ <laughs> แต่พอมาดูอีกทีก็ มันต่างกันจริงนะครับตรงที่ขนนะไม่เหมือนกันนะฮะส่วนตัวเนี้ยนะผมว่าสวยมากนะครับนิคารากัวเนี่ยตัวเนี้ยสวยนะ ไอ้นี่ก็สวยนะไอ้นี่ก็สวยดูบึกบึนดีนะมันสวยทั้งสองแบบนะถ้าใครมี ชนิดนี้อยู่นะครับควรหามาเก็บไว้ทั้งสองชนิดนะครับซึ่งมัน สวยมากนะฮะ เอาเป็นว่ามัน มันคือสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่มันต่างกันที่ถิ่นกำเนิดนะครับเข้าใจง่ายๆนะฮะ เจ้าตัวนี้นะฮะลักษณะก็จะมีขนที่น้อยกว่านะครับตัวจะดำกว่านะครับส่วนเจ้านิคารากัวขนจะฟูสีขาวเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะ นางเอกของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับคือผมจะพาตัวเนี้ยไปอยู่ในตู้นะฮะจงนู่นเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับรอจัดตู้ให้เสร็จแล้วก็เอาใส่แน่นอนนะครับไว้ติดกันนะครับเผื่อที่ใครมาดูเขาจะได้เห็นความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมขอ ปิดกล่องนี้ก่อน ไม่ได้เดี๋ยวออกมานะฮะ เดี๋ยวผมจับตัวนี้นะครับจับตัวนี้ใส่ เดี๋ยวขอหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง กล่องเตรียมจับนะ โอเคจับยังไงดีนะครับ โอเคเดี๋ยวครอบเบาๆนะฮะมันไม่ค่อย ดุอยู่แล้วนะฮะ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาบนนี้เลย นะครับ เอาครอบไปก่อน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ จับได้แล้วนะครับ โอ้โหเตะแล้ว บอกไปเมื่อกี้ว่าไม่เตะ โอเคจับได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอ เอาอันนี้ไปด้วยนะฮะเดี๋ยวอันนี้สำคัญเดี๋ยวขอเอาให้มันออกไป นะฮะ เดี๋ยวเปิดตู้ก่อนดีกว่า เปิดตู้เดี๋ยวดีกว่านะฮะ นี่ก็คือจะเป็นตู้ของเขานะครับ มีอะไรบ้างมีถ้วยน้ำแน่นอนโรยหน้าดินด้วยสฟิกซัมมอสแล้วก็มีหินไว้เข้าพักผ่อนนะครับ ส่วนข้างในจะเป็นโพรงของมันนะครับตกแต่งด้วยต้นไม้ปลอมขอนไม้จริงนะฮะ โอเคเจ้า นะ แมวอย่า ต้องทำให้เขาอ่อนโยนที่สุด โอเค ออกมาหน่อย โอเคเก่งมาก ไอ้พวกที่มีขนคันต้องระวังนะครับบางคนแพ้อาจจะเกิดอาการเป็นลมพิษได้เลยนะครับส่วนตัวผม ไม่แพ้นะครับแต่ก็คันอยู่ดีนะครับผมถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องไปอาบน้ำนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าทำให้เขาตกใจเยอะนะครับผม เพราะตูดเขาจะแหว่งเวลาเขาเตะขนเยอะๆนะฮะดูความสวยงามนะครับผมนี่ก็จะเป็น Honduras Curly Hair นะฮะ เดี๋ยวไว้ถ่ายอีกทีตอนตู้ของเจ้า Nicaragua Curly Hair เสร็จกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ พาเพื่อนๆมาดู Tarantula อีกหนึ่งชนิดนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้คนอื่นดูก็ได้นะครับผมแล้วฝากติดตาม กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยลืมไปโทษทีเมื่อกี้ลืมให้น้ำนะครับทำแล้วต้องทำให้จบนะครับโอเคมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเอาวันนี้เลยก็ได้ ก็ยกนี้แป๊บหนึ่ง อันเล็กมันไม่ทันใจต้องเอาวันนี้นะครับไม่ต้องปั๊มหลายทีนะครับก็แต่มันแรงนะต้องระวัง ผมให้ทีหลายตัวต้องใช้ปั๊มฉีดแบบนี้ <laughs> ก็ฉีดไปเลย ฉีดหน้าดินไปนิดๆฉีดข้างในด้วย พอประมาณพอนะฮะ ไม่ต้องฉีดเยอะสักเท่าไหร่ โอเคนะฮะ โอเคนะครับทีนี้ก็ปิดกล้องได้แล้วนะครับเมื่อกี้ลืมนะครับมันสำคัญมากนะครับเรื่องน้ำเนี่ยทารันทูล่าเขามีขาอยู่เป็นสัตว์ที่มีขาเยอะมากนะครับซึ่งเขาต้องใช้ของเหลวในการเคลื่อนที่นะครับผมซึ่งเขาต้องกินน้ำแน่นอนนะครับก็ อย่า ให้น้ำขาดนะครับผมก็ต้องปิดกล้องกันเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย